หาดทรายสวย สี่ร้อย ลี้ ชื่อนี้เมื่อเอ่ยถึงเชื่อว่าใครหลายคนต้องนึกถึงจังหวัดชุมพรแน่นอนครับ แต่ในทริปนี้ผมจะพาไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่รับรองว่าได้รับความประทับใจไม่แพ้กับการมาเที่ยวทะเลทางใต้เลยแหละครับ
สวัสดีครับทุกคนผมโจวี่นะครับและนี่คือ GISTDA Outside ในวันนี้พาทุกคนมายังประตูสู่ภาคใต้ใช่แหละครับที่นี่ก็คือจังหวัดชุมพรนั่นเองครับ
การเดินทางมาชุมพรในครั้งนี้นะครับ ผมจะพาไปเขาดินสอเพื่อชมวิวทิวทัศน์ภูเขาและทะเลโดยรอบของจังหวัดชุมพร จากนั้นก็จะพาไปเดินชมกวางบนสะพานไม้เคี่ยมกันต่อครับ พร้อมดื่มด่ำกับกาแฟโรบัสต้าในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริของจังหวัดชุมพรกันครับ การเดินทางไปจุดชมวิวเขาดินสอนะครับ จากตัวเมืองชุมพรเราสามารถใช้ถนนหลวงหมายเลข สามสองศูนย์หนึ่ง สายประทิวชุมพร ด้วยระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ก็จะพบกับป้ายบอกทางให้ขึ้นไปยังจุดชมวิวเขาดินสอนั่นเองแหละครับ
และตอนนี้นะครับเรามาถึงสถานที่แรกแล้วคือจุดชมวิวเขาดินสอนั่นเองและเราอยู่กับเจ้าหน้าที่ GISTDA สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ
พี่นัทครับอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าภูมิศาสตร์บริเวณจุดชมวิวเขาดินสอหรือว่าเขาดินสอแห่งนี้มันเป็นมายังไงมีรายละเอียดยังไงบ้างอะครับ
พี่อยู่ GISTDA เนาะถ้าเกิดเรามองจากอวกาศลงมา เราจะเห็นเลยว่าชุมพรเนี่ยจังหวัดชุมพรเนี่ยจะวางตัวในแนวเหนือใต้อ่าแล้วลักษณะภูมิศาสตร์ของจังหวัดชุมพรเนี่ยก็แบ่งเป็นสามลักษณะ
อืม สามลักษณะ
ลักษณะเด่นๆ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราเราหันหน้าไปทิศเหนือ
ครับ
อ่าแล้วฝั่งทิศตะวันตกของจังหวัดชุมพรเนี่ยจะเป็นพื้นที่สูง เป็นลักษณะภูมิศาสตร์เป็นภูเขา
เออ
ก็มีตั้งแต่ภูเขาตะนาวศรีไปจนถึงเทือกเขาภูเก็ต
โอ้ ครับ
ที่มันบรรจบกันที่จังหวัดชุมพรอ่าแล้วก็ขยับมาเป็นลักษณะภูมิประเทศ
อ๋อ
ลักษณะที่สองคือที่ราบลุ่มตอนกลาง
เออ
ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มที่มีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
เหมาะกับการทำเกษตรซึ่งจังหวัดชุมพรเนี่ยืก็
อ ม
การทำเกษตรเยอะมาก
ครับ
อ่าแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นที่ราบชายฝั่งทะเล
อืม
อ่าก็คือชุมพรก็จะเป็นจังหวัดที่มีติดชายฝั่งทะเล ซึ่งมีชายฝั่งทะเลที่ค่อนข้างยาวมาก
อืม ฟังแบบนี้จะรู้สึกว่ามันมีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์มาก มีทั้งภูเขา
ใช่
มีที่ราบ และก็มีทะเลด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งจุดที่เราพามาจุดแรกนะครับพี่นัทก็คือจุดชมวิวเขาดินสอผมไปทราบมาว่าจุดนี้มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณเจ็ดร้อยสามสิบหกเมตร
อ๋อ
สูงมาก อย่างที่เห็นด้านหลังเลยเราจะเห็นทะเลอ่าวไทย เห็นหาดทุ่งวัวแล่นนะครับ เห็นเลือกสวนไร่นา ช่วงฤดูที่เรามาเนี่ยอีกหนึ่งจุดที่คนมักจะมากัน ก็คือคนชอบดู นกเป็นนกแบบพันธุ์นักล่าครับพี่นัทเพราะว่าเขาจะอพยพมาจากแถบไซบีเรีย ไม่ว่าจะมาจากมองโกเลีย รัสเซีย จีน เกาหลีและญี่ปุ่น คือช่วงนี้ประเทศเขาจะมีหิมะจะมีความหนาวมาก เขาก็จะอพยพลงมาบนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของฝั่งประเทศไทยของเรา เพื่อที่จะมาถึงช่วงฤดูผสมพันธุ์ แล้วก็หาอาหารกัน ปีปีหนึ่งเนี่ยว่ากันว่ามากัน เจ็ดถึงแปด แสนตัวเยอะมากๆ และมีมากถึง สามสิบสาม สายพันธุ์ อาทิเช่นนะครับ เป็นนกเหยี่ยวพันธุ์ญี่ปุ่น นกเหยี่ยวพันธุ์จีน นกเหยี่ยวหน้าเทานะครับ เหยี่ยวผึ้ง แล้วก็เหยี่ยวเอ่อกิ้งก่าดำ คือมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆ ผมว่าคนที่ชอบดูนกเนี่ยมาจุดชมวิวเขาดินสอจะเห็นบรรยากาศโดยรอบว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมกับพี่นัทไปเดินดูบรรยากาศโดยรอบของจุดชมวิวเขาดินสอแห่งนี้กันครับ
ครับผม
ไปครับพี่นัท
ไปกันเลยครับ
สถานที่ต่อไปที่เราจะเดินทางไปกันในวันนี้นะครับ คือโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริจังหวัดชุมพร สามารถใช้รถยนต์วิ่งบนถนนสาย สามสองศูนย์หนึ่ง แล้วไปต่อที่ถนนสาย สี่ศูนย์สามห้า ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองครับ
ตอนนี้ครับพี่นัทผมพาพี่นัทมาอีกที่หนึ่งแล้วที่นี่เนี่ยคือตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเลยครับนี่คือโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ครับพี่นัทเคยมาไหมครับ
ไม่เคยเลยครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่มา
อ๋อ ครับที่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบเราจะได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนมีศูนย์เรียนรู้ต่างๆเรื่องของกาแฟโรบัสต้าแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไปในตัวด้วยคือด้านหลังของเราครับพี่นัท
ครับ
จะมีสะพานไม้เคี่ยมพี่นัทเองก็เป็นคนใต้น่าจะเคยได้ยินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เคยได้ยินบ้างว่าไม้เคี่ยมเนี่ยรู้ว่าแถวบ้านมันไปทำอะไรแต่ยังไม่เคยเห็นที่เขามาสร้างเป็นสะพานแบบนี้เหมือนกัน
อืม อ๋อเห็นเขาบอกว่ามันมีเนื้อที่แข็งแรงมากจนปลวกไม่กิน
ใช่ก็ฟันคงหักอ่ะ
อ๋อ <laughs> ก็คือเป็นสะพานไม้แห่งนี้มีความยาวประมาณสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเมตรครับยาวมากๆเลยแล้วก็ทนทั้งน้ำจืดน้ำเค็มเขาก็เลยเอามาสร้างคืออยู่ได้เป็นสิบปีเลย
ครับ
และที่สร้างขึ้นมาเนี่ยตรงกลางมันเป็นเกาะครับคือเขาตั้งใจทำที่นี่ให้เป็นเหมือนโครงการแก้มลิงของโครงการเวลาที่น้ำเยอะน้ำท่วมในเมืองเนี่ยเขาก็จะผันน้ำเข้ามาเก็บไว้
อืม
ถ้าในช่วงหน้าแล้งที่ชาวบ้านทำการเกษตรทำปลูกสวนทุเรียนเนี้ยก็จะมีการผันน้ำไปใช้ในสวนต่างๆชาวบ้านก็ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องไปซื้อน้ำมาใช้แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เรามาที่นี่ฝนตกอีกแล้ว
ทั้งวัน
<laughs> ตกทั้งวันเราจะได้รู้จักโครงการแห่งนี้มากขึ้นผมอะนัดเจอกับเจ้าหน้าที่ของโครงการไว้
อ่า เยี่ยมเลยครับ
เดี๋ยวเราไปเจอเขาเลย
ไปเลยครับ
ไปนะครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่บอย สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับ
พี่บอยก็คือคนที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่
ครับผม
อยากให้พี่บอยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยครับ
นะครับอ่าผมชื่ออ่าไกรสร แก้วพิพัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อบอยนะครับ เป็นอ่าเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ
อืม อืม
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่อ่าดูแลประจำอยู่ที่ในส่วนของศาสตร์พระราชานะครับ โครงการหนองใหญ่ครับ
อ๋อ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่เป็นมายังไงและมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ
โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่นะครับ เป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทรงมีพระดำรินะครับ
อืม
ให้ทรงสร้างขึ้นนะครับ เพื่อใช้ในการบรรเทาอุทกภัยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็วาตภัยของชาวจังหวัดชุมพรนะครับจุดตรงนี้นะครับเป็นแก้มลิง
ครับ อืม
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปกติแก้มลิงจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ก็จะมีฝั่งตรงข้ามเราฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ
ครับ
ตรงนี้
อ๋อ
จะเป็นแก้มลิงนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานที่ใช้สำหรับกักเก็บน้ำนะครับ เหมือนลิงกินกล้วยครับก็คือจะเอาไว้ในกระพุ้งแก้มกักเก็บน้ำนะครับ
อืม ครับ อืม
ตรงนี้จะเก็บกักเก็บน้ำได้ประมาณสามล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับที่เป็นจุด unseen ของจังหวัดชุมพรนะครับ
อืม ครับ
ก็คือเป็นสะพานชมกวางนะครับ
อืม อ๋
นักท่องเที่ยวก็จะมาให้อาหารกวางนะครับซึ่งกวางที่นี่จะเป็นพันธุ์ลูซ่านะครับซึ่งเราได้มาจากศูนย์เพาะพันธุ์กวางจังหวัดราชบุรี
อ ครับ ครับ
ในโครงการพื้นที่พัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำรินะครับ ก็จะมีโซนอยู่ส่วนหนึ่งนะครับเรียกว่าโซนศาสตร์พระราชานะครับ
อืม
ซึ่งตรงนั้นจะเป็นจุดศูนย์รวมศาสตร์ที่ในหลวงทรงทรงทรงมีให้กับประชาชนชาวไทยนะครับ ก็มีเรื่องกาแฟโรบัสต้าซึ่งเป็นสินค้าเกษตรนะครับของจังหวัดชุมพรอยู่
อืม
ที่นั่นให้เราได้ไปเรียนรู้ด้วยครับ
เห็นบอกจะพาไปดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญ
ได้
ไปชมได้เลยครับ
ไปครับพี่นัท
ง่วงอยู่พอดีเลยครับ
กำลังง่วงเลยใช่ไหมฮะเดี๋ยวไปกินโรบัสต้าแบบเข้มๆของชุมพร
ใช่
ได้
กัน
มา
ได้
โอเค ไปกันเลยครับ ตรงนี้คือบริเวณร้านอะไรครับ
อ่าจุดตรงนี้นะครับก็เป็นหนึ่งฐานเรียนรู้ของศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชานะครับชื่อว่าอ่าศูนย์เรียนรู้กาแฟโรบัสต้านะครับซึ่งอ่ากาแฟโรบัสต้าเนี่ยเป็นกาแฟที่มีปลูกมากในจังหวัดชุมพรแล้วก็ระนองนะครับซึ่ง้
อืม อ๋อ ครับ โอ
อ่าทางผู้บริหารระดับจังหวัดหรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็พยายามผลักดันให้เป็นชุมพรเนี่ยเป็นนครโรบัสต้าตอนนี้กาแฟที่ปลูกในจังหวัดชุมพรเนี่ยจะเน้นเป็นกาแฟเชิงคุณภาพมากกว่านะเมื่อก่อนจะปลูกเป็นปริมาณเยอะๆแล้วก็ราคาตกต่ำนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มกลับฟื้นมาปลูกกาแฟแล้วก็เน้นเป็นกาแฟคุณภาพนะครับ
อืม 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 ครับ เออ อ๋อให้เป็นคุณภาพดีจะได้มีราคาชาวบ้านก็จะได้มีรายได้เศรษฐกิจหมุนเวียนเกิดขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ นอกจากเป็นร้านกาแฟแล้วนะครับเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจ
ชุมชนต่าง
อ่าวิสาหกิจเกี่ยวกับกาแฟที่ในจังหวัดชุมพรนะครับเราก็เอามาจำหน่ายที่นี่เป็นช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรด้วยนะครับ
ๆอืม อืม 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 ซึ่งก็จะสอดรับไปกับการท่องเที่ยวที่เราตั้งใจพัฒนาพื้นที่แห่งนี้
ใช่
และวันนี้นะครับพี่บอยก็ได้โชว์ฝีมือดริปกาแฟซึ่งเป็นกาแฟโรบัสต้าคุณภาพดี
ได้ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ยอด
ให้ได้ลองชิมกัน พี่นัทเคยชิมยังครับ
ลองเอ่อลอง
ยังเลยครับ
อ่ะ
ลองชิม
เนี่ยตอนนี้ยืนตาปรืออยู่เนี่ย
เดี๋ยวเรา คืออ่ะเดี๋ยวเราลองกันเลยครับ คนละ
ดม
ขอบคุณครับ
แก้วกันเลย
ดมดมดมกลิ่นก่อนนะครับ
อ่าต้องดม
นี่
วิธีการ
ต้องดมก่อน
ดมกลิ่น
กินดื่มที่ถูกต้องคือต้องดมก่อน
อ่าดมกลิ่นก่อนนะ
นะครับ
อืม
เราจะมีกลิ่น
หอมมาก
เออ หอม
หอมนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ดื่มเลยนะครับอมไว้สักนิดนึงนะครับ
อืม อมไว้นานไหมครับ
ใช่ครับ ไม่นานไม่นานแล้วก็ค่อยๆดื่ม
มันเป็นวิธีการดื่มนะครับ
ใช่ใช่ครับอ่าเราจะได้รสชาติคือกาแฟโรบัสต้าเนี่ยจะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่าอ่าอาราบิก้านะครับอ่ามีความเข้มข้นมากกว่าอาราบิก้า
อืม ครับ เออ อืมเหมือนตัวเนื้อสัมผัสเขาจะแน่นกว่า
มีคาเฟอีน อ่ามีคาเฟอีนเยอะกว่านะครับ
อ๋อ แต่ผมรู้สึกว่าหอมแล้วก็อร่อยกว่าที่อื่นๆ
ใช่ครับ
อาใช่
ใช่ครับ
เพราะอย่างที่พี่บอยบอกว่าเนี่ยตั้งใจเป็นคุณภาพเลยเป็นสินค้าคุณภาพ ทีนี้
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวที่วันนี้ได้เห็นเรามาท่องเที่ยวในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ ได้ไปเดินสะพานไม้เคี่ยมนะครับ แล้วก็เห็นกวางเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
มีกาแฟดีๆ สุดท้ายนี้พี่บอยฝากอะไรเชิญชวนคุณผู้ชม หรือว่าทุกคนมาเที่ยวที่ชุมพรแห่งนี้กันหน่อยครับ
นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาจังหวัดชุมพรนะครับอยากให้แวะพักที่จังหวัดชุมพรสักคืนนะครับแล้วก็เที่ยวภายในจังหวัดนะครับก็ชุมพรก็มีที่พักแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลสมเด็จกรมหลวงชุมพรซึ่งเป็น
อืม อืม อ๋อ
ไฮไลท์ของจังหวัดชุมพรอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือสะพานไม้เคี่ยมนะครับอยากให้มาเช็คอินนะครับแล้วก็มาเที่ยวในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำรินะครับมาดูการพัฒนาโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทรงได้สร้างให้กับชาวชุมพรนะครับได้รอดพ้นจากอุทกภัยนะครับ
อืม ครับ อืม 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 ได้ครับ วันนี้ขอบคุณพี่บอยมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
แต่ว่า
คุณบอยมากครับ
พี่นั่นกับผมเนี่ย
ครับ
ยังไม่จบภารกิจ เดี๋ยวเราจะตั้งใจว่าดื่มด่ำกับกาแฟ
ใช่ครับเดี๋ยว พี่ขอดื่มต่อได้ไหม
แล้วก็ไปเดินเล่นชมบรรยากาศยามเย็นของที่นี่กันหน่อย แล้วไปเดินสะพานไม้เคี่ยมกัน
ใช่ ครับ
เนาะ
เยี่ยม
บรรยากาศยามเย็นดีมากเลยเนาะพี่เนาะ
ดีครับ
ได้ครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราชิมกาแฟของที่นี่กัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปเดินกันครับ
ได้ โอเค
ครับ
นี่ก็มาเดินเล่นตอนเย็นๆแบบนี้นะครับสะพานไม้เคี่ยมเนาะทีนี้เราจะเห็นว่าที่จังหวัดชุมพรมีที่ที่ทำการเกษตรเยอะมาก
ครับ บรรยากาศดีมาก
แล้วก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นที่ท่องเที่ยว
ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่าในมุมมองของทาง GISTDA ครับเขามีการมองเรื่องการพัฒนาท่องเที่ยวพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างอะครับ
จริงในงานของ GISTDA เราเองครับ เราก็จะมีการติดตามมอนิเตอร์พื้นที่เกษตรโดยเฉพาะเกษตรที่เป็นพืชพืชเศรษฐกิจโดยใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียมในการติดตามนะว่ามีการเปลี่ยนแปลงพืชแต่ละชนิดเนี่ยมากน้อย
อืม อ
ขนาดไหนเพราะอย่างเช่นในช่วง
ืม
สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยจังหวัดชุมพรเนี่ยมีเนื้อที่อยู่ประมาณ สามล้านกว่าไร่
โอ้
แต่ว่าภาพดาวเทียมนี้สามารถบอกให้เราบอกเราให้เห็นเลยว่ามีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ของจังหวัด
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อืม
นั้นเราก็จะสามารถบอกได้เลยว่า
อืม
จังหวัดชุมพรเนี่ยเป็นเมืองเกษตรกรรม
อืม
เมืองหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ยังสามารถบอกได้ว่ามีการปลูกพืช
อืม
อะไรบ้างที่สำคัญสำคัญ พืชเศรษฐกิจที่ปลูกมากที่สุดในจังหวัดชุมพรเนี่ยก็คือปาล์มน้ำมัน
ปาล์มน้ำมัน
อ่าปาล์มน้ำมันจะเป็นพืชที่มีพื้นที่ปลูกเยอะที่สุด
อืม
รองลงมาก็คือยางพารา
ครับ
อ่าแล้วก็รองลงมาอันดับสามดูไหมทายดูไหม
ทุเรียน
อุ๊ยแสดงว่าชอบกิน
นี
ถูก่ต้องทุเรียนแล้วก็อีกชนิดหนึ่งรองลงมาก็คือเหมือนที่เราไปดูกันเมื่อกี้ก็คือกาแฟ
ครับผมอืม ครับ กาแฟ
อ่าโดยเฉพาะสายพันธุ์โรบัสต้าชุมพรเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญเลยเป็นพื้นที่สำคัญสำหรับปลูกกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าของประเทศเนาะแล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือมะพร้าว
ครับ อืม อืม มะพร้าว
ใช่มะพร้าวเนี่ย
อ๋อมะพร้าวที่ชุมพรเยอะเหรอครับ
ใช่เยอะเหมือนกันก็คือลำดับที่ห้าในจำนวนพืชที่นิยมปลูกมากในชุมพร
อา โอ้
ซึ่งจังหวัดชุมพรเนี่ยได้รับการันตีว่าเป็นเมืองมะพร้าวคุณภาพด้วยนะซึ่งข้อมูลเนี้ยมีความสำคัญมากที่จะเอาไปวางแผนวิเคราะห์
โอ้โฮ อืม
จัดการ
เห็นไหมครับว่าการมาเที่ยวและได้มีผู้ที่มีความรู้เนี่ยจากทาง GISTDA มันจะทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยกลมกล่อมได้เห็นภาพรวม
อร่อยเลยนะ <chuckles>
ภูมิศาสตร์ต่างๆ เรื่องของการวางแผนพัฒนาพื้นที่ของชุมพรยังไงได้บ้าง
ใช่
โอ้โหวันนี้สนุกมากๆ
ครับ
วันนี้ GISTDA Outside นะครับ และผมโจอี้พินัทเนี่ยหมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าติดตามให้ดีนะครับว่า อี พี ถัดไปเราจะพาไปทำความรู้จักพื้นที่ในจังหวัดใดห้ามพลาดนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ